กระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 2569 โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 กลุ่มค่ะ ในส่วนของวงเงินซื้อสินค้าจะสามารถเพิ่มได้หรือไม่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้อัปเดตความคืบหน้าในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ในปี 2569 ค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนล่าสุดนะคะ จากที่จะมีการเปิดลงทะเบียนและมีการตั้งเป้าไว้ค่ะ ที่จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะ แต่นะคะเนื่องจากว่ารัฐบาลมีการยุบสภาไปเสียก่อนค่ะ จึงต้องรอให้มีการเลือกตั้งนะคะ และจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาก่อนค่ะ โดยทางคุณลวรณนะคะ ระบุว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ยืนยันค่ะ จะมีการเปิดแน่นอนเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ และจะมีการเสนอเรื่องนี้นะคะ ต่อรัฐบาลชุดใหม่ทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดที่เข้ามาก็ตามค่ะ เพื่อให้สามารถนะคะ เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ ไม่เกินช่วงกลางปี 2569 นี้ค่ะ เดิมนะคะก็มีการตั้งใจไว้ค่ะ ที่จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จริงๆ ถ้าไม่มีการยุบสภาไปก่อนค่ะ โดยจะมีการเปิดในเดือนมกราคม 69 นี้นะคะ แต่เนื่องจากว่ามีการยุบสภาไปก่อน ก็ต้องรอค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องรอในส่วนของทางรัฐบาลชุดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะคุณผู้ชม การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะง่ายกว่ารอบที่ผ่านมาค่ะ โดยจะให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เดิมณปัจจุบันนี้ค่ะ 13.4 ล้านคนนะคะ เพียงแค่กดยืนยันตัวตนอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องกรอกเอกสารหรือยื่นเอกสารใดๆเพิ่มเติมค่ะ ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2569 นี้ค่ะ คุณลวรณนะคะ ระบุว่า คาดว่าจะมีผู้ที่มีการเข้ามาสมัครเยอะเหมือนที่ผ่านมาค่ะ แต่เกณฑ์นะคะที่จะใช้กลั่นกรองคุณสมบัติจะแม่นยำมากขึ้นค่ะ ซึ่งอาจจะมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะจำนวนลดลงก็ได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการชี้ตัวตนที่แม่นยำมากขึ้น รวมถึงความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วค่ะ แค่ยืนยันตัวตน แล้วก็จะมีการตรวจสอบนะคะ กระบวนการตรวจสอบในส่วนของคุณสมบัติ ในส่วนของกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ขณะนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการพัฒนาในส่วนของระบบเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ค่ะ ซึ่งก็จะต้องมีการลงทะเบียนนะคะ ทั้งผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าหน่วยงานที่ท่านสะดวกใกล้บ้านท่านค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ เราก็จะต้องรอจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม ถึงจะสามารถเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ค่ะ แต่ทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันชัดเจนนะคะ ว่าในปี 2569 นี้ ไม่ว่าพรรคไหนนะคะที่จะได้เป็นรัฐบาลชุดใหม่ ก็จะต้องมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 2569 ค่ะ โดยกรมบัญชีกลางนะคะ หรือทางกระทรวงการคลังจะมีการดำเนินการทบทวนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ ที่ใช้จ่ายกับคนไทย เพื่อดูว่ามีใครได้รับความช่วยเหลืออะไรไปแล้วบ้าง ซึ่งต่อไปนะคะก็จะต้องดูว่าแต่ละคนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอะไรจากทางภาครัฐบ้าง หรือรัฐบาลมีการดูแลใครอย่างไรในแต่ละปี เพื่อทำให้การใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ซ้ำซ้อน และจะช่วยประหยัดนะคะในส่วนของงบประมาณได้ค่ะ ในส่วนของการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะคุณผู้ชมที่จะมีการเปิดลงทะเบียนในรอบใหม่ด้วยปี 2569 นี้ เราก็ต้องรอสรุปในส่วนของรายละเอียดครั้งหนึ่งค่ะสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.4 ล้านรายอยู่ณปัจจุบันนี้ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 2569 ไม่ต้องกังวลค่ะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ได้เช่นเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค วงเงินส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ รวมถึงวงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้ม และอีกหนึ่งวงเงินสำคัญค่ะ ที่ใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมใช้กันนะคะ นั่นก็คือวงเงินส่วนลดค่ารถโดยสารสาธารณะจำนวน 750 บาทก็ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดิมค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้อะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดลงทะเบียน หรือการเพิ่มวงเงินต่างๆ ที่อยากจะฝากไปทางรัฐบาล สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่กวางนำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ